ดินโทรมานะกำลังต่อเครื่องพรุ่งนี้เย็นๆน่าจะถึงไทยแล้ว
ดินฝากแพทเก็บกระเป๋าให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ เดี๋ยวดินต้องไปเคลียร์งานต่ออะ
ตั้งแต่เขากลับมาเขาไม่เคยถามถึงพ่อสักคำ
อดินเขาคงโฟกัสกับงานมากเกินไปอะเทน
เฮ้ย เฮ้ย อดิน
ได้ครับได้ เทนเอากลับบ้านไปก่อน อาไปทำงานแป๊บนึง ทำไมต้องให้ผมมาดูแลอะไรเยอะแยะขนาดนี้ไอ้เทนมันโตแล้วไม่ใช่เด็กแล้วนะครับ ให้ผมมาเลี้ยงลูกแบบ spoil แบบพี่ถิ่นผมทำไม่ได้
ถ้าอาจะกลับมาแล้วพูดถึงพ่อแบบเนี้ยอาออกจากบ้านนี้ไปเลย
ตะโกนดังๆกับตัวเอง อย่ามัวทำตัวน่ารำคาญ จะเป็นยังไงก็เป็นกัน